ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องการแจกแจงแบบ T กันค่ะ การใช้สถิติ T เนาะในสถิติเชิงอนุมานนะคะ กรณีที่เป็นการทดสอบแบบอิงพารามิเตอร์จะมีข้อตกลงเบื้องต้นดังนี้ค่ะ 1. ประชากรจะต้องเป็นการแจกแจงแบบปกตินะคะ 2. คือตัวอย่างต้องได้มาโดยการสุ่มอย่างอิสระค่ะ และ 3 นะคะ ข้อมูลจะต้องวัดนะคะในมาตราอันตภาคหรือมาตราอัตราส่วนค่ะ การหาความน่าจะเป็นนะคะของตัวแปรสุ่มที่มีการแจกแจงความน่าจะเป็นแบบ t นะคะ เราพิจารณา x นะคะ ก็จะมียึกยือยึกยือแล้วก็เป็น t นะ แล้วในวงเล็บเนี่ยเป็นตัว degree of freedom อีกเช่นกันนะคะ เป็นตัว v แบบนี้เนาะ นี่เนาะ นี่นะคะ ดังนั้นเนาะคล้ายๆเดิมเลยคือหลักๆเนี่ยจะเป็นการหา probability นะของช่วงค่านะ x ที่อยู่ในช่วง x 1ถึง x 2นะคะ โดยจะเหมือนเดิมจริงๆ คือเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟของฟังก์ชันความน่าจะเป็นนั้นๆนะคะ ก็ใช้พื้นที่แรงเงานั่นแหละนะเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็รอบนี้ก็เหมือนเดิมเนาะคือมีตารางให้เปิดนะคะ เราก็ไม่ต้องคำนวณเองเช่นกันค่ะ ค่ะอย่างที่อาจารย์บอกไปเนาะจริงๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะหาความน่าจะเป็นเนี่ย มันสามารถหาได้ตรงๆจากการ integrate function แต่ว่ามันยากเนาะ ก็เหมือนกับการแจกแจงแบบปกติแล้วก็ chi square นะคะ สิ่งที่เขานิยมทำกันก็คือการเปิดตารางนั่นเองค่ะ ซึ่งตารางนะคะก็อาจารย์มีให้สามารถไปดาวน์โหลดได้ใน e-learning เช่นกันนะคะ แล้วก็วิธีการอ่านเนี่ย อันนี้จะอ่านคล้ายกับการแจกแจงแบบปกติเพียงแต่ว่ารอบนี้จะมี degree of freedom เข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งก็เหมือนเป็นการผสมผสานระหว่างการแจกแจงแบบปกติ และการแจกแจงแบบ chi square นั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่าอะไรเอ่ย พื้นที่แรงเงาจะเป็นทางซ้ายมืออีกแล้วนะคะ คล้ายกันไหมคล้ายกันมากๆใช่ปะแต่ว่าที่เหมือนกับการแจกแจงแบบปกติก็คือ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นศูนย์ซึ่งจะไม่เหมือนกับ chi square ตรงเมื่อกี้ ถ้า chi square ศูนย์คือจะเป็นจุดเริ่มต้นทางซ้ายมือถูกไหมนะ และพื้นที่นะคะใต้กราฟทั้งหมดก็จะเป็น1เนาะเหมือนเดิมเลยนะคะ พื้นที่แรงเงาก็นั่นแหละมีค่าเท่ากับ p นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงตัวอย่างนะคะกำหนดให้ x นะคะมีการแจกแจงแบบ t ด้วยองศาอิสระหรือว่า degree of freedom เท่ากับ 5 นะคะ เราก็จะได้ว่า x เนี่ยยึกยือยึกยือใช่ไหมแล้วก็เป็น t แล้วก็วงเล็บ 5 นะคะ ซึ่งข้างในนี้ก็คือเป็น degree of freedom นั่นเองนะคะ df ย่อมันย่อนะ df นะคะอ่ะจงหานะคะ probability ของ x ที่มากกว่าหรือเท่ากับ 0.92 ค่ะ อันนี้วิธีการอันดับแรกเหมือนเดิมเลยก็คือให้เราวาดรูปนะคะ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเหมือนกับการแจงแบบปกติเลยก็คือ x ตรงนี้จะเป็น0นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราวาดรูปเนาะเราก็หาจุดที่พื้นที่แรงเงาก่อนนะคะ x มากกว่า 0.92 นะคะ เราก็จะพบว่าถ้า 0.92 เนี่ยก็จะอยู่ทางขวามือนะคะของ0เส้น0นั่นเองเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะอาจารย์ก็จะขีดตรงนี้ก็เป็น 0.920 นะคะ ส่วนที่มากกว่าก็คือพื้นที่แรงเงาทางด้านขวามือค่ะ ทีนี้โจทย์ถามหาอะไรถามหาว่าพื้นที่ตรงเนี้ยหรือความน่าจะเป็นตรงเนี้ยเป็นเท่าไหร่นะคะ วิธีการก็คือเราก็ไปเปิดตารางค่ะ แต่ว่าเวลาเราไปเปิดตารางเนี่ยจำได้ไหมหน้าเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าอะไรเอ่ย ค่าที่ได้จากการเปิดตารางจะเป็นพื้นที่ทางฝั่งซ้ายมือนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้พื้นที่ทางฝั่งขวามือทำยังไงนะคะ เราก็จะต้องเอา 1 ลบออกจากพื้นที่ทางด้านซ้ายมือแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ 0.0 0.920 นะคะ เราถึงจะได้คำตอบนะคะ ทีนี้เราก็ไปเปิดตารางกันค่ะ ค่ะ อันนี้อาจารย์ก็ยกตารางนะคะมาแล้วเนาะ จะเป็นที่อยู่ใน e-learning เหมือนเดิมนะ หนูก็ไปดาวน์โหลดเอานะคะ เขียนว่าตารางการแจงแบบ T ค่ะ ก็ มาดูที่ degree of freedom กันก่อนเนาะ คืออันนี้เป็น degree of freedom ที่ 5 นะคะ ตอนนี้อาจารย์ตัดมาที่เฉพาะที่จะใช้นะลูกเนาะ อ่ะ ทีนี้เราก็ไปดูนะคะว่า เอ๊ะ แล้วที่ 0.92 เห็นไหมอ่ะ มันมีพอดีนะคะ มันจะได้ความน่าจะเป็นเท่าไหร่ อันนี้วิธีการเปิดจะคล้ายกับในตัวการแจกแจงแบบ chi-square นึกออกไหมนะ เพราะมันมี degree of freedom แล้วก็บอกความน่าจะเป็นอยู่ข้างบนนะคะ ซึ่งมันจะแตกต่างกับการ หาเปิดตารางของการแจงแบบปกตินึกออกไหม ที่มันจะสลับกันใช่ไหมไอ้ตรงแกนข้างบนข้างล่างเนี่ย ซ้ายกับบนเนี่ยมันเป็นค่า z ใช่ปะแต่เนี้ยค่าข้างหน้าค่าอยู่ข้างในเห็นปะนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องแยกแยะดีๆว่าอันเนี้ยเรากำลังเปิดตารางแบบไหนนะคะ แต่ง่ายๆก็คือถ้าเป็น T กับ chi-square เนี่ยมันจะต้องมี degree of freedom หลักๆ เราก็ดูตรงนี้เลยนะคะ ถ้าไม่มีก็คือเป็นการแจงแบบปกตินั่นแหละนะคะอ่ะแล้วก็มาดูว่าอันนี้พื้นที่ที่เขาบอกเรานั่นแปลว่าตรงนี้เนี่ย เท่ากับ 0.8 ค่ะ พื้นที่แรงเงาที่เราตามหาตรงนี้เนาะ 0.80 ก็คือดูจากตรงนี้นะคะอ่ะเราก็ใส่ไปเลยค่ะ1ลบ0.80 ค่ะคำตอบก็คือ 0.20 นั่นเองนะคะ หรือว่าพื้นที่ตรงที่โจทย์ตามหานะคะ ก็คือ 0.20 ค่ะ ตอบเท่านี้ค่ะ ค่ะ มาดูข้อ 2 กันต่อนะคะ เหมือนเดิมเลยคือยังเป็นการแจงแบบ T ที่มี degree of freedom ที่เท่ากับ 5 นะคะ อันดับแรกเหมือนเดิม ตรงกลางนี้คือ 0 นะคะ เราหาพื้นที่แรงเงาที่เราจะต้องตามหาค่ากันก่อนเนาะ อันนี้ประมาณ 1.476 นะคะอาจารย์ขีดตรงนี้คร่าวๆเนาะ เพราะว่าเป็นทางฝั่งลบต้องอยู่ซ้ายมือนะคะ 2.57 ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ระบายไปเลยค่ะ นี่คือส่วนที่โจทย์ต้องการนะคะ ทีนี้วิธีการหายังไงนะคะ เราก็ด้วยความที่นะคะ พื้นที่จะเป็นลักษณะแบบนี้ถูกไหม ที่ตารางให้เรานะคะ 2.571 นะคะ เราก็ลบด้วยพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ทำเหมือนกับของตอนเราทำในการแจกแจงแบบปกติเลยเนาะ เพียงแต่ว่าอันนี้วิธีการเปิดตารางอาจจะแตกต่างแค่นั้นนะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็น 2.571 เนาะ ลบด้วยนะคะ วงเล็บ 1 ลบด้วย ตรงนี้กลับด้านกันเนาะ เหมือนเดิมนะจ๊ะ ถ้าใคร ทำตั้งใจเนาะก็คงจะเริ่มจำได้แล้วแหละว่าวิธีการเป็นยังไงนะคะ จากนั้นเราก็ไปเปิดตารางกันค่ะ อาจารย์ก็ยกตารางมาแล้วนะคะ แล้วก็มาดูกันค่ะ ตรงนี้เนาะ degree of freedom 5 เหมือนเดิมใช่ไหมคะ แล้วก็ไล่ไปดูค่ะว่าตัวเลขที่เราต้องการอันดับแรกก็คือ 2.57 นะคะ จะได้ความน่าจะเป็นเป็นเท่าไหร่เอ่ย ไล่ขึ้นไปเลย อย่างนี้เนาะ แล้วก็พบมันจะได้เป็น 0.975 นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้คือ 0.975 นะ เราก็ใส่ไปเลย เท่ากับ 0.975 ลบด้วยนะคะ วงเล็บ 1 ลบด้วย 1.4676 ก็คือค่านี้นะ สีน้ำเงิน ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ก็คือ 0.9 นั่นเองนะคะ ลบด้วย 0.90 นะคะ เมื่อเราคำนวณออกมาเนาะ ก็จะพบว่ามันเท่ากับนะคะ 0.875 นั่นเองค่ะ แบบนี้ ค่ะ และสำหรับตัวอย่างนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นการแจกแจงแบบ T ที่มี degree of freedom 5 เพียงแต่สิ่งที่แตกต่างไปที่ถามก็คือ ถามหาค่า t ข้างในนะคะ โดยที่ให้ค่าความน่าจะเป็นมาเนาะ ซึ่งถ้าอย่างนี้เนี่ยเราจะต้องวาดรูปก่อนเช่นกันนะคะ เขาบอกว่าน้อยกว่าใช่ไหม x น้อยกว่า t แล้วก็เท่าไหร่เอ่ย ส่วนนั้นคือแค่ 0.025 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนที่มันน้อยกว่าเนี่ยคือมันน้อยมากๆ ตรงนี้คือ 0.025 เนาะ และตรงนี้ก็เป็นค่า t ที่โจทย์ถามหานั่นเองนะคะ วิธีการก็คือเปิดตารางได้เลย อันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูตารางกันค่ะ ค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าการแจกแจงแบบ t เนี่ยจะให้ค่าที่คล้ายกับตัวของการแจกแจงแบบปกติก็คือมันจะมีแค่เฉพาะฝั่งที่เลขมากถูกไหมก็คือเห็นป่ะว่ามันจะมากกว่า 0.5 เป็นต้นไปเลยแบบนี้นะคะ เนี่ย 0.678 กล่าวไปเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าอะไรเอ่ย หมายความว่าการที่เราหาฝั่งซ้ายเป็น 0.025 มันไม่มีค่า มันจะไม่เหมือนกับใน chi square ซึ่งมันมีค่าบอกเราใช่ไหมคะ วิธีการทำยังไง ก็เป็นเหมือนกับตอนที่เราทำไงคะ ทำตอนการแจกแจงแบบปกติก็คือสลับข้างนั่นเองนะคะ วิธีการก็คือเราหาแบบสลับข้าง เราก็หาไปเลยค่ะว่ามันก็จะเป็น โค้งแบบนี้ใช่ไหม อาจารย์ว่าไม่ค่อยสวยนะ <laughs> อย่าลืมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลบ t จาก t จะกลายเป็นลบ t ใช่ไหมคะ แล้วฝั่งนี้ จะเป็นสีดีกว่าเนาะ เป็นสีเขียวแล้วกัน นะคะ ฝั่งนี้ฝั่งสีเขียวเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 1 ลบด้วย 0.025 ถูกไหม ซึ่งมันคือ 0.975 นั่นเองค่ะ เราก็ไปตามหาค่ะที่ 0.975 degree of freedom 5 ค่ะว่ามันจะให้ค่า t ออกมาเป็นเท่าไหร่นะคะ 0.975 แบบนี้นะคะ เลื่อนลงมาเลยแบบนี้แบบนี้ เราก็พบว่าเลขที่ได้เลขที่ออกนะคะ ก็คือ 2.571 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลบ t เดี๋ยวจะเขียน เป็นขั้นตอนให้แล้วกันเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็น probability ของ x นะคะที่ น้อยกว่าลบ t นะคะ จะเท่ากับ 0.975 นะคะ แล้วเราเปิดตารางเนี่ย เราจะพบว่า x เนี่ยที่น้อยกว่า 2.571 นะคะ จะเท่ากับ 0.975 ที่ degree of freedom 5 เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลบ t จะเท่ากับ 2.571 ถามหา t อย่างเดียวก็คือย้ายเป็นลบนะคะ ย้ายลบไป ก็ได้เป็นลบ 2.571 นั่นเองค่ะ ค่ะ มาถึงตัวอย่างข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ลักษณะคล้ายๆกันเลยเนาะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นมากกว่านะคะ x นะคะ มากกว่า t เนาะ โดยที่ส่วนที่มากกว่ามันเป็นเท่าไหร่เอ่ย 0.01 อีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราวาดเราก็วาดห่างให้มันนิดเดียวพอ เพราะมันมากกว่าคือแต่จุดแรงเงาจะต้องอยู่ทางขวามือนะคะ ตรงนี้คือ t และอันนี้คือ 0.01 ค่ะ เช่นเคยเนาะ อย่างที่เราดูตาราง t ไปเมื่อกี้นี้ ใช่ไหม มันก็จะเป็นไงคะ คล้ายกับตัวการแจกแจงแบบปกติ ก็คือเราต้องหาพื้นที่ฝั่งซ้ายนะ เพราะว่าเปิดทางฝั่งขวาเนี่ยมันไม่มีค่านะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราก็ หาพื้นที่สี เขียวฝั่งนี้แทนเนาะ ฝั่งเขียวฝั่งนี้มันจะเป็น 1 ลบด้วย 0.01 เนาะ ซึ่งมันก็คือ 0.99 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องตามหาเนาะ สิ่งที่เราตามหาก็คือเป็นแบบนี้แทน นะคะ หาค่า t ที่ทำให้ นะคะ ได้ probability ฝั่งนี้เป็น 0.99 นะคะ หรือว่า probability ของ x ที่น้อยกว่า นะคะ t เท่ากับ 0.99 เนาะ เราก็ไปดูในตารางกันค่ะ ตารางก็มาแล้วนะคะ degree of freedom ที่ 5 นะคะ 0.99 ลากไปเลยค่ะ 0.99 เนาะเราก็จะพบว่าค่า t ที่ได้นะคะ ก็คือ probability ของ x ที่น้อยกว่า 3.365 นะคะจะเท่ากับ 0.99 นะ ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ t จะมีค่าเท่ากับ 3.365 นั่นเองค่ะ ตอบค่ะ